สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนครับกับการทำคลิปครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งกับ ตู้โลใหม่ครับของทีมงาน Top Sound System ครับ เป็นตู้เบส WARTECH นะครับ WARTECH เบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่สองใบครับ ระบบของเราเป็นระบบน้อยๆครับ เน้นแบบคุณภาพนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งงานกันเลยครับ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้ WARTECH นะครับ WARTECH WT หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ อยู่ด้านหลังนะพี่น้องแกกเสียบสเปคคอนครับ มีอยู่สองหูครับ เป็น WARTECH ครับ ดอก Nexon Impact ครับ ตัวนี้ครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ใบไม้สวยครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เห็นแต่ในคลิปนะครับเด้อ อันนี้ของเพิ่นนะครับ ก็จะเป็น ตะปูแบบว้าวไฟดับ ไฟตกครับพี่น้องครับ เนื่องจากฝนตกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ตัวขันฝาบนนะครับ รุ่นนี้มันเปิดฝาอยู่ข้างเทิงนะครับ แล้วก็ทางบริษัทของเพิ่นนะครับ ก็ได้ นี่นะครับยามาให้พร้อมนะครับพี่น้อง ยาอัดแบบ เนียนนะพี่น้อง เบิ่งแบบเนียนเลยครับ อัดซิลิโคนมาให้อย่างดีครับ นี่ครับ งานเม็ดสีแบบ โคตรละเอียดเลยครับพี่น้อง พวกน้ำมุมต่างๆครับ แบบ ดำดีครับครับพี่น้องครับ ไม้อัดยี่สิบห้า โอ้ยยี่สิบห้ามิลครับพี่น้องยี่สิบห้ามิลครับ แบบโคตรหนาครับ ถ้าไปตั้งก็แบบโต๊ะเก่าที่ By ท๊อปใส่นะครับ โต๊ะเก่าจะเป็นไม้อัดภูเขาแท้ยี่สิบมิลนะครับ เอาไปตั้งข้างๆกันนะครับ แบบ มันต่างกันแฮงครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มครับดำมืดตึ๊บครับ เป็นลายหางเผิงครับ แล้วก็ข้างในครับ ห้องด้วยฟิลเตอร์สวยๆครับ และสิ่งที่สวยมากครับ นี่ครับ โลโก้ครับ โลโก้ WARTECH ครับแนมไปแบบเหลี่ยมยุบๆครับ ตัวนี้นะครับ WARTECH WT หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัว WT นะครับ ตัวนี้สูงกว่าหมู่ครับ โครงสร้างครับ โครงสร้างแบบสูงๆครับ สูงกว่าหมู่ครับ ในในตระกูลของ สิบแปด นิ้วครับ ตัวนี้ครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ ก็ลอง ซื้อมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ งานนะครับ งานของเพิ่นนะครับส่งมาหาเฮานะครับ เพิ่นก็จะใส่กล่อง สองชั้นครับ อันนี้เป็นกล่องชั้นในครับ คือ อ่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ผมก็เลยผมก็เลยเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เอากล่องมุมไว้ก่อนนะครับ อีกอันหนึงอัน มันอันซีลถุงกับใส่กล่องยากนะครับ ผมก็เลยเปิดให้เบิ่งแค่ใบเดียวเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สนใจหรือว่าหลงมักนะครับ ลองเข้าไปเบิ่งครับเหลี่ยมไม้อัดครับ หลบคมให้อย่างดีครับ สมกับราคาครับ ตัวนี้ครับ มือหนึ่งครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ บางคนถามว่าคือบ่ใส่ แบบคือธรรมดานะครับคันแม่นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะคันเปรียบถึงก็ซื้อซื้อแบบธรรมดาบ้านเราได้สองใบถึงสามใบนะครับ แต่ว่าด้วยน้ำเสียงครับที่ไปฟังแล้วผมก็ว่า คุ้มกับราคาเงินที่เสียไปครับ แล้วก็ บ่ได้คิดน้อยคิดใหญ่ครับ โอเคครับมื้อนี้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับ ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วมันจะมีเสียงกลางพวกคอร์ดพวกอิหยังต่างๆนะครับ ผมสั่งมาใหม่อีกหลายอย่างนะครับ ผู้ใดที่สนใจในเรื่องของเครื่องเสียงครับ กดติดตามไว้ได้เลยครับ สั่นกระดิ่งไว้เลย ขอบคุณครับ